ไอ้ยาเยอะอยู่ไหนอ่ะ
รายการโลก ไปทุเรียนในปีหน้า ปีนี้ไม่เปิดนะปีหน้าเราจะเอาของไม่ใช่แยกเป็นช่องช่อง
คือคือไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แยกช่องคือคือต้องปอกปอกแล้วก็แรป คืออาจจะให้ให้เป็นหยิบเป็นจานจานไปไม่ต้องปอกไม่ต้องปอก
พอลงสนามบินเขาจะบอกเลยบานาน่าโตเกียว
บานาน่าโตเกียว ไม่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 มีเวลาไปทำไปยุ่งกับมันดกมากตอนนี้ ลูกใหญ่กว่านี้
ดีว่าถ้า ไม่ได้ส่ง ถ้าส่งไปน่าจะ
โอ้ย
แข็งนะครับ
มันมีการเคาะไหมพี่รู้ว่าตัดเลย ไม่ใช่ ไม่อันนึง ติดพีชแล้วไหม
ไม่ได้ติดไม่ยังไม่มีเลยก็หนูก็นึกว่าพี่ถือมา
ไม่รู้ โอ้ยมาอีกตัวอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขายังกำลังทำพิธีก่อน เอาใหม่ๆเลย สอง เอา อัดเอาโยนปื๊ด
พูดไว
ไปไม่ได้เอาออกนะ คุณเจ้ากระสอบก็ข้าว
เหลือไว้ตัด
ไปทำมั่งเอาเวลาเราจะลงเลย
ครับ
อยู่ในเมืองก็มีสองมีหลายที่ มีคนหลายบ้าน อ้าวหัวหน้าสำนักงานจังหวัดมานั่งเลย
เชิญครับท่านเชิญเชิญเชิญ
เหมือนกับเป็นเมือง และในช่วงที่มีโรคระบาดนะครับมีหลาย ๆ ที่ก็นำไปปรุงยาใช้สูตรหมอปอน
ของทุเรียนชุมพรคืออะไรคะ
คือจังหวัดชุมพรเป็นจังหวัดที่ ปลูกทุเรียนมากที่สุดในภาคใต้ นะครับถ้าเทียบทั่วประเทศเราก็อาจจะเป็น รองจันทบุรีนิดหน่อย แต่ชุมพรเนี่ยเป็นศูนย์กลางการส่งออกเพราะฉะนั้นทุเรียนจากทุกจังหวัดในภาคใต้เนี่ยมารวมศูนย์แล้วก็ส่งออกที่ชุมพร เพราะนั้นคำว่าทุเรียนชุมพรเนี่ยนอกจากทุเรียนที่ปลูกในชุมพรเองแล้ว ซึ่งปลูกใน เนื้อดินที่มีความอุดมสมบูรณ์อย่างที่เห็นอย่างที่วันนี้เนี่ยดินบริเวณนี้จะออกเป็นสีแดง มีแร่ธาตุค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเราปลูกทุเรียนเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็เป็นทุเรียนคุณภาพดีรสชาติอร่อยนะครับ ผมอยากจะเรียนว่าทุเรียนของชุมพรเองถ้าเทียบรสชาติอย่างที่นนทบุรี เขาขายทุเรียนก้านยาวนะครับประมูลกันลูกห้าหมื่น ความจริงรสชาติก้านยาวของชุมพรนะครับไม่ด้อยไปกว่าของนนทบุรีเลย เพียงแต่เราไม่ได้ประชาสัมพันธ์ขายในตลาดภายในเป็นแบบนั้นนะครับแล้วนนทบุรีเขาเขาปลูกทุเรียนมานานแล้วก็มีชื่อแต่ของเราเองเนี่ยจริงๆดินของชุมพรเนี่ยเหมาะสำหรับการปลูกผลไม้ทุกชนิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุเรียนเนี่ย ก็เป็นพื้นที่ที่ปลูกมากที่สุดแล้วก็มีรสชาติดีลองได้ชิมดูแล้วยังครับ
ที่ของตอนเนี้ยยังมีส้มโชกุนให้กินเลยส้มโชกุนก็คือในละแวกนี้มันจะมีหมดเลยสวนแต่ละสวนก็แตกต่างกันไปยังมีมะละกอ พันธุ์ฮอลแลนด์พันธุ์อะไรพวกเนี้ย เรามีเรามีให้หมดเลยเนี่ยคือเราจะเปิดเป็นบุฟเฟ่ต์ผลไม้ ในจังหวัดชุมพร ชุมพรมีลองกอง ลองกองฮะลองกอง เอาลองกองยกไปแล้ว เงาะนี่สวนเพื่อนนะฮะมังคุดสวนเราเองกล้วยของเราเองกระท้อนเราเองฝรั่งสวนเพื่อนสละของเพื่อนเพื่อนเพื่อนในละแวกเดียวกันนะฮะ นี่ก็คือในการที่จะเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวในการทำ บุฟเฟ่ ผลไม้จังหวัดชุมพร ยินดีต้อนรับใน ในหลังโควิดเอ่อต้องถามท่านหัวหน้าท่านครับ มาเลยทำ เป็น พูดง่ายว่าผลไม้ในจังหวัดชุมพรนะพร้อมที่เราจะทำควบคู่ไปกับทททสาขาจังหวัดชุมพรเราเลยเต็มที่นะซึ่งทททก็จะเป็นพี่เลี้ยงให้เราตลอดว่าต้องมีนู่นมีนี่มีอะไรเงี้ยที่เราก็เลยปรึกษาหาข้อสรุปกันแล้วนะว่าเราทำหลังจากโควิดหายทททก็สร้างความเชื่อมั่นช่วงนี้เราการันตีเรื่องชาเรื่องอะไรเต็มที่
ใช่ใช่ค่ะ
เชิญครับ
ก็ในในแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้ค่ะเดี๋ยวพอเราเปิดเต็มรูปแบบจริงๆเราก็จะให้ทางจุดท่องเที่ยวเนี่ยค่ะเขาจะต้องมีมาตรฐานชาด้วยเดี๋ยวไปจดเป็น มาตรฐานชาเพื่อที่จะ มั่นใจได้ว่านักท่องเที่ยวเวลาเดินทางเข้ามาเนี่ยค่ะก็จะมีการตรวจวัดอุณหภูมิอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็เวลาเซตของอะไรต่างๆเราก็จะเซตให้ให้เป็นแต่ละคนไปเป็นแบบเซตแบบแบบใหม่อะค่ะเพราะถ้าสมัยก่อนเนี่ยก็คือแบบจะเดินมาแล้วก็หยิบหยิบหยิบกันไปเลยใช่ไหมคะแต่ว่าพอรูปแบบใหม่เนี่ยก็จะต้องมีการเซตเป็นเซตเซตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าจะซื้อกลับก็จะมีแบบที่จะ ให้ซื้อกลับบ้านได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ครับ